ก็ผ่านมาแล้วหนึ่งสัปดาห์กับ Pokemon TCG Pocket ที่เปิดตัวเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาที่ผ่านมา เรียกได้ว่าสามารถดึงคนที่ชอบเล่นเกมการ์ดหรือนักสะสมเข้ามาเล่นได้พอสมควร รวมถึงกลุ่มแฟนคลับคนที่ชอบ pokemon เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว โดยคอนเทนต์ในคลิปนี้จะพูดถึงระบบต่างๆของ Pokemon TCG Pocket และอธิบายอีเวนต์ล่าสุดอย่าง Genetic Apex Emblem Event หนึ่ง และอีเวนต์ Lapras เอ เอ็กซ์ Drop ที่เข้ามาให้เล่นเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยผมจะทำ timestamp ไว้สำหรับคนที่อยากข้ามเพื่อไปดูเนื้อหาที่ตัวเองอยากดูได้เลยนะครับ ใน Pokemon TCG Pocket จะมีระบบ Premium Pass ที่จะให้สิทธิพิเศษสำหรับคนที่สมัครสมาชิกรายเดือน สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะได้รับแพ็คในการเปิดเพิ่มอีกหนึ่งแพ็ค จากพาสปกติ หนึ่ง วันจะสามารถเปิดได้ สอง แพ็ค จะกลายเป็น หนึ่ง วันสามารถเปิดได้ สาม แพ็ค เรียกได้ว่าเกลือกันไปเลยข้างหนึ่งแต่สำหรับใครที่อยากสมัคร Premium Pass โดยไม่อยากเสียเงินก็สามารถทำได้ เพราะในการสมัครสมาชิกครั้งแรกทางตัวเกมจะให้เราทดลองใช้ Premium Pass สอง สัปดาห์ แต่พอถึงรอบตัดบิล เราต้องยกเลิกก่อนจะครบระยะเวลาที่เขากำหนด หนึ่ง วัน ไม่งั้นระบบจะตัดยอดเงินของเราออกทันที ก็อยู่ที่ว่าใครอยากจะเค็มน้อยหรืออยากเค็มมาก และ Premium Pass ยังมีแต้มที่สามารถเอาไปแลกกับสินค้าพรีเมียมต่างๆประจำเดือนนั้นได้ด้วยโดยจะมีภารกิจให้เราทำตามเพื่อที่จะได้แต้มมาแลกของ Premium Pass ภารกิจหลักๆคือให้เราสุ่มการ์ดนั่นเอง เกมแม่งจะชวนเกลือไปไหนวะ สำหรับใครที่อยากได้อะไร Exclusive ก็แนะนำ Premium Pass เลยครับ ถือว่าคุ้มในการเปิดแพ็คต่อวันมากๆ แต่สำหรับใครที่ไม่อยากสมัครก็ไม่เป็นไรครับ เพราะเราก็เกลือเหมือนกันอยู่ดี โดยแต้มแต่ละแต้มที่เราใช้ในการเปิดแพ็คจะถูกเก็บสะสมเรียกว่า Pack Point ที่สามารถเอามาแลกการ์ดภายในเกมได้ทุกใบ อยู่ที่แต้มแรกของแต่ละใบด้วยว่าเราสามารถแลกได้ไหม เรียกได้ว่าเกลือกันให้เต็มที่ ระบบเกมพี่มีการันตีให้ โดยเฉลี่ย หนึ่ง เดือน เราจะสามารถเก็บแต้ม Pack Point ได้ประมาณ สามร้อย แต้ม แต่ถ้าเรามี Premium Pass หนึ่ง เดือน เราจะสามารถเก็บแต้ม Pack Point ได้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ แต้ม เพราะ หนึ่ง วันเราจะเปิดแพ็คได้ สาม แพ็ค ต่างจากพาสปกติที่ หนึ่ง วันเราจะเปิดได้เพียงแค่ สอง แพ็ค คนมีสิทธิ์ในการที่จะมีการ์ดที่ตัวเองอยากได้ แต่อยู่ที่จะได้การันตีช้าหรือไวแค่นั้นเอง
Perfect. Everything.
และระบบยังมี Wonder Pick หรือภาษาไทยเรียกว่าหยิบอัศจรรย์คือการที่จะมีการ์ดห้าใบให้เราสุ่มจากคนอื่น จากเพื่อนในเกม หรือจากคนที่เคยสู้ด้วย โดยจะมีระยะเวลากำหนดในการสุ่ม ถ้าระยะเวลาในการสุ่มของคนคนนั้นหมด เราก็สามารถใช้นาฬิกาในการเรียกสุ่มได้
Oh, no, no.
โดยนาฬิกาจะได้จากการ level up เท่านั้น การอัพเลเวลสามารถทำได้จากการชนะ battle จะได้ สิบห้า เอ็กซ์ พี เปิดแพ็คหนึ่งชุดจะได้ ยี่สิบห้า เอ็กซ์ พี และสุ่ม Wonder Pick หนึ่งครั้งจะได้ สี่สิบห้า เอ็กซ์ พี ส่วน Daily Quest จะรีเวลาบ่ายโมงตรงของทุกวัน โดยการทำ Daily Quest ควรทำทุกวันนะครับ เพื่อเราจะได้เจ้านาฬิกาทรายมาใช้ในการย่นเวลาในการเปิดแพ็คได้ไวขึ้น โดย quest ที่จะให้ทำก็ง่ายมาก หนึ่ง ล็อกอินเข้าเกม สอง เปิดแพ็คหนึ่งครั้ง สาม เปิดแพ็คสองครั้ง สี่ ส่ง Wonder Pick หนึ่งครั้ง ห้า เล่น Battle หนึ่งครั้ง โดยทำเพียงแค่สาม quest ก็เสร็จแล้ว ก็จะได้เจ้านาฬิกาทรายวันละสี่ชิ้นมาแล้ว ย้ำนะครับว่าควรทำทุกวัน ต่อไปจะเป็นระบบ Shop Ticket ที่ได้จากการเล่นโซโล่ต่อสู้กับบทของเกม จะมี quest กำกับไว้อยู่ว่าให้ทำยังไงให้ quest ปลดล็อก และอีกทางหนึ่งที่จะได้ Shop Ticket คือการให้คนอื่นมากด thank ไอ ดี ของเรา เขากด thank เราแล้วครับ ไม่ใช่เราไปกด thank เขา แบบนั้นมันจะไม่ขึ้น ก็ภาวนาให้คนอื่นกดให้เราแล้วกัน โดยการรับ thank เนี่ยเราจะได้รับคือจาก Battle หรือ Wonder Pick ที่เราจะไปโชว์หน้า ไอ ดี คนอื่น โดยหนึ่งวันเราจะได้ Shop Ticket ได้เพียงแค่ ห้า อันเท่านั้น จากการกด thank จากคนอื่น ที่เหลือจะได้มาจากการเล่นโซโล่ของตัวเกมเท่านั้นเลย โดย Shop Ticket สามารถเอามาแลกแต้มกับเจ้านาฬิกาทรายย่นเวลาในการสุ่มเปิดแพ็ค และสามารถแลกกับเจ้านาฬิกาทรายย่นเวลาสุ่ม Wonder Pick ได้เหมือนกัน และยังมีการ์ดไอเทมและ background cover pokemon ไว้ให้แลกอีกด้วย และมาที่กิจกรรม Lapras อี เอ็กซ์ Drop Event โดยการเล่นอีเวนต์นี้คือการเอาชนะ deck Lapras เราจะได้ซองการ์ด promo มา โดยในซองการ์ด promo เนี่ยก็จะมี pokemon อย่างแมนคี ปิกาจู ปิปปี้ บัตเตอร์ฟรี และ Lapras อี เอ็กซ์ ในการเล่นชนะครั้งแรกในแต่ละ stage ความยาก เราจะได้รับซองการ์ด promo แบบการันตีมาให้เปิดเลยสี่ซอง จากความยาก Beginner Intermediate Advanced และ Expert โดยหลังจากที่เราสามารถเอาชนะครบทั้งสี่ stage เราสามารถเล่นต่อได้ โดยการแลกแต้ม Stamina Event โดยหนึ่งนาฬิกาเท่ากับหนึ่งการเข้าเล่น โดยผมแนะนำให้เล่นแต่ stage เปิดนะครับ เพราะหลังจากที่เราชนะจะได้การันตีรับซอง promo ไปเปิดเลย และอีเวนต์ล่าสุดของ Pokemon TCG Pocket อย่าง Genetic Apex Emblem คือ Event Battle ที่การชนะแต่ละครั้งจะได้แต้มมาเพื่อเก็บสะสมไว้รับตราสัญลักษณ์ในการติดหน้าโปรไฟล์ ไอ ดี ของเรา โดยการชนะ หนึ่ง ครั้งจะได้รับ Participation Emblem ชนะ ห้า ครั้งจะได้ Bronze Emblem ชนะ ยี่สิบห้า ครั้งจะได้ Silver Emblem ชนะ สี่สิบห้า ครั้งจะได้รับ Gold Emblem เอาเป็นว่าใครที่อยากได้ตราสัญลักษณ์เท่ๆแบบนี้ไปติดหน้าโปรไฟล์ก็จัด deck ที่ตัวเองมั่นใจแล้วลงไป battle กันเลย โดยอีเวนต์นี้จะจบลงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ส่วนอีเวนต์ Lapras อี เอ็กซ์ Drop จะจบลงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน และถ้าใครกำลังสองจิตสองใจว่าจะลองโหลดเกมนี้มาเล่นไหม แนะนำให้โหลดมาเล่นเลยนะครับ เพราะเกมก็เพิ่งมีกิจกรรมให้เล่นพอดี ชอบไม่ชอบค่อยว่ากันทีหลัง ส่วนตัวผมก็เล่นเพลินๆแก้เครียดไปได้ หรือเครียดกว่าเดิมวะ เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปหรือคอนเทนต์แนวนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub หรือพูดคุยคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ถือว่าเป็นการช่วยให้อัลกอริทึมของ YouTube มันเด้งไปหน้าฟีดของคนที่กำลัง search หาคอนเทนต์ Pokemon TCG Pocket จะเป็นการช่วยให้คลิปนี้มีคนเข้าถึงได้เยอะขึ้น สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงตรงนี้นะครับ ยังไงรอคลิปต่อไปของช่องได้เลยครับ สวัสดีครับ